GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
สวัสดีในช่วงก่อนนอนนะคะสำหรับ GuSu Land ของเราค่ะดินแดนแห่งความรักส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ด้วยนะคะขอให้มีความสุขมากๆในค่ำคืนนี้วันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวของหวังอี้ป๋อนะคะสำหรับรายการ Exploring the UnKnown with หวังอี้ป๋อไม่พูดถึงไม่ได้เลยร้อนแรงมากๆคือเหมือนเราได้ตามติดชีวิตหวังอี้ป๋อกับการผจญภัยของเขาบางคนเนี่ยทนดูไม่ได้นะคะคุณแม่หลายๆท่านน้ำตาไหลตามไป หวังอี้ป๋อลูกรักเนื่องจากว่าเราเห็นหวังอี้ป๋อไม่สบายนะทำให้เราเป็นห่วงขึ้นมาแต่ณปัจจุบันนี้นะคะหวังอี้ป๋อไม่เป็นอะไรแล้วนะคะพี่น้องมันเป็นเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ที่หวังอี้ป๋อได้บันทึกรายการกับ Discovery Channel China และสิ่งที่ทำให้ด้อมเราชาว GuSu Land มีความสุขมากๆก็คือหวังอี้ป๋อสวมใส่สร้อยกระดูกตลอดเวลานอกจากนั้นนะคะล่าสุดหมวกไหมพรมของหวังอี้ป๋อพี่น้องวันเห็นแล้ววันใจเต้นตึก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 อักษรสองตัวท้ายค่ะตัว Y แล้วก็ตัว X นี่ให้มันรู้ให้มันรู้ขอบคุณหวังอี้ป๋อสอบเข้าสู่หวังอี้ป๋อด้วยนะที่ทำให้พวกเรามีความสุขนอกเหนือจากการออกรายการที่มันผจญภัยไปในโลกกว้างอย่างที่หวังอี้ป๋อไม่เคยทำมาก่อนสำรวจดินแดนใหม่ Exploring the UnKnown with หวังอี้ป๋อคือณเวลานั้นค่ะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าหวังอี้ป๋อไม่สบายก็ทำงานด้วยถ่ายสารคดีด้วยและไปเป็นระยะเวลาหลายวันติดต่อกันมาถึงในส่วนของ อี พี ล่าสุดนะคะที่ออนแอร์ในช่วงของวันนี้ค่ะสำหรับการสำรวจดินแดนที่ไม่รู้จักการสำรวจดินแดนใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้ามาแล้วนะคะสำหรับ Discovery Channel Official ค่ะก็ได้มีโปรโมทไว้แล้วนะคะว่าติดตามหวังอี้ป๋อแล้วก็ Discovery Channel นักสำรวจชาวจีนโจเผิงเพื่อที่จะเริ่มต้นเดินทางปีนภูเขาหิมะเมื่อต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่มันสุดขั้วเอาชนะปฏิกิริยาตอบสนองที่แบบสูงเอาชนะความรู้สึกไม่สบายทางด้านของร่างกายและประสบความสำเร็จในการที่จะไปถึงเส้นชัยมาสัมผัสความตกใจและอารมณ์ส่วนลึกของจิตวิญญาณของเราร่วมกันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการเดินทางที่สุดแสนพิเศษจริงๆนะคะการสำรวจดินแดนใหม่หวังอี้ป๋อ Official นะคะได้อัพเซตรูปภาพให้เราได้เห็นแบบสวยงามมากๆบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามยอดเขาภูเขาที่เต็มไปด้วยหิมะและหวังอี้ป๋อก็เท่ๆสำหรับรูปภาพเซตนี้พร้อมกับนักปีนเขานะคุณโจเผิงหวังอี้ป๋อ Official บอกว่าภูเขาและแม่น้ำการเดินทางอันยาวนานการสนทนากับจิตวิญญาณในดินแดนอันบริสุทธิ์แห่งภูเขาหิมะแล้วก็เสร็จสิ้นการฝึกจิตวิญญาณระหว่างยอดเขาและเขาติดตามหวังอี้ป๋อเพื่อที่จะปีนป่ายอย่างไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆปลดล็อกคะแนนยึดเหนี่ยวในชีวิตและสัมผัสถึงความหลงใหลแบบขั้นสูงสุดเห็นหวังอี้ป๋อปีนเขาแล้วก็เป็นห่วงกันมากๆเลยนะคะโอ้โหคนจริงสองศูนย์สองสี่นะคะหวังอี้ป๋อนี่มันเป็นชีวิตจริงๆนะคะพี่น้อง มันไม่ใช่การแสดงหนังมันไม่มี stand-in มันไม่สามารถจะใช้ stand-in ได้เลย Official ของ Discovery นะคะก็มีการแจ้งด้วยว่าการออกเดินทางในช่วงสี่โมงเช้าเพื่อที่จะเอาชนะความยากลำบากมากมาย กว่าที่จะถึงจุดสูงสุดหวังอี้ป๋อแล้วก็นักสำรวจชาวจีนโจเผิงเนี่ยก็ทำให้การปีนภูเขาแล้วก็พิชิตยอดเขาสูงถึง ห้าพันห้าร้อย เมตรได้สำเร็จ เมื่อเข้าไปถึงยอดเขาหวังอี้ป๋อก็ถอนหายใจ แล้วก็พูดออกมาว่าความเจ็บปวดเนี่ยจะหายไปเมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุด นี่ ภาพสวยมากจริงๆค่ะไม่อยากเชื่อว่านี่คือเมืองจีนนะคะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเทือกเขาแอลป์ที่สวิตเซอร์แลนด์อะไรประมาณนั้น ในช่วงเช้าค่ะ Discovery ก็ได้อัพรูปภาพนี้บอกว่าภาพนี้มันได้รับการแก้ไขบนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ซึ่งแสงในยามเช้าเพิ่งจะหมดลงไป นักปีนเขาก็เด็ดเดี่ยวหวังอี้ป๋อนั้นท้าทายขีดจำกัดในทุกย่างก้าว และช่วงเวลานี้ก็เป็นบทสนทนาอันงดงามระหว่างความกล้าหาญและธรรมชาติ เสียงสะท้อนที่ลึกซึ้งระหว่างจิตวิญญาณและจุดสูงสุดหวังอี้ป๋อนะคะได้ให้สัมภาษณ์พูดคุยกับผู้กำกับเฉิงเอ๋อด้วยนะคะ คือสารคดีนี้ก็จะมีการแทรกบทสนทนาของหวังอี้ป๋อและผู้กำกับเฉิงเอ๋อนะคะที่คุยกันอยู่ตลอด เพื่อเป็นการเชื่อมโยงกับสารคดีที่ออกไปถ่ายทำ outdoor หวังอี้ป๋อได้กล่าวนะคะ เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์อย่างการเริ่มต้นจากศูนย์ การเรียนรู้และการสร้างความก้าวหน้า นอกจากนี้ก็ยังสามารถเปรียบเทียบได้กับการไปถึงจุดต่ำสุดของภูเขาและท้าทายจุดสูงสุด มีความคิดริเริ่มความเฉยชา นอกจากนี้ก็ยังคงสามารถเรียนรู้ได้มากมายจากเรื่องนี้ค่ะ และก็ไม่มีเส้นทางใดที่เดินทางโดยเปล่าประโยชน์เลย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษของหวังอี้ป๋อค่ะ Discovery Channel ก็บอกว่าติดตามหวังอี้ป๋อบนถนนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ หวังอี้ป๋อมีเปรียบเทียบนะคะ อุปมาอุปไมยค่ะ เรื่องราวของภูเขาหิมะกับอาชีพของเขาด้วย คือในกระบวนการของการปีนป่ายอย่างยากลำบากเนี่ย การเอาชนะตัวเองอยู่เสมอ หวังอี้ป๋อแล้วก็นักสำรวจชาวจีน คุณโจเผิงนะคะ ที่ปีนภูเขาอย่างที่มันปกคลุมไปด้วยหิมะ หวังอี้ป๋อเขากล่าวอย่างตรงไปตรงมาบอกว่าการปีนเขามันก็คล้ายกับชีวิตมากๆเลยครับ มันท้าทายตัวเองให้มากที่สุด และปีนภูเขาได้มากที่สุด ถ้าเปรียบเทียบชีวิตของหวังอี้ป๋อการปีนภูเขานะคะว่าว่าณช่วงเวลานี้หวังอี้ป๋อนั้นขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของภูเขาแล้ว คือขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแล้ว มองลงไปเบื้องล่างด้วยความสวยงาม แต่ขณะที่ปีนขึ้นมามันยากลำบากจริงๆ เริ่มต้นจากตีนเขาเลยนะคะ เหมือนกับเริ่มต้นจากศูนย์ แล้วก็ขึ้นมาสู่ยอดเขา เมื่อขึ้นมาสู่ยอดเขาก็มองเห็นความงามแบบทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละค่ะหวังอี้ป๋อคนสู้ชีวิตตัวจริง พูดถึงเรื่องราวของความเจ็บป่วยนะคะ จากการที่ปีนที่สูง ก็มีการเปิดเผยออกมาจากทางรายการนี้ การเจ็บป่วยจากที่สูงนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับนักปีนเขาที่ต้องเผชิญหวังอี้ป๋อเลือกที่จะลงจากภูเขาเนื่องจากอาการป่วยจากความสูงที่มันค่อนข้างจะรุนแรงหวังอี้ป๋อเป็นโรคแพ้ความสูงแบบกระทันหันเลย หลังจากที่พักผ่อนไปคืนนึง อาการป่วยจากที่สูงของหวังอี้ป๋อนั้นก็ผ่อนคลายลงค่ะ และเขาก็ออกร่วมสำรวจกับ Discovery Channel China ต่อ เลือกที่จะขึ้นภูเขาสูงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พูดคุยกันตามที่เขาพูดในตอนแรก ซึ่งเขาก็พูดนะคะบอกว่าผมไม่เชื่อว่าผมจะทำมันให้สำเร็จไม่ได้ มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น เราสามารถนำหวังอี้ป๋อนะคะมาเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างของเราได้เลยค่ะ เขาไม่เคยย่อท้อเลย และสิ่งหนึ่งที่แวมชื่นชมหวังอี้ป๋อที่สุดคือหวังอี้ป๋อเป็นคนที่มีความเชื่อ สิ่งที่เขาเชื่อมากที่สุดคือเขาเชื่อในตัวเขาเอง เขาเชื่อว่าเขาจะทำได้ หวังอี้ป๋อไม่เคยพูดสักครั้งหนึ่งเลยว่าโหผมผมไม่น่าจะทำได้อะเขาไม่เคยพูด สิ่งที่เขาพูดออกมาตลอดระยะเวลาคือ เขาเชื่อว่าเขาต้องทำได้ในทุกเรื่องเลยนี่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนสามารถจะนำหวังอี้ป๋อมาเป็นแบบอย่างได้จริงๆ ในการพูดคุยกับผู้กำกับเฉิงเอ๋อนะคะ ก็มีการถามหวังอี้ป๋อด้วยว่าหวังอี้ป๋ออยากจะเกษียณอายุด้วยอัตลักษณ์แบบไหนกันหวังอี้ป๋อก็พูดถึงการเกษียณนะคะ คือการหยุดทำงานหวังอี้ป๋อบอกว่าณช่วงเวลานี้เพียงแค่ทำหน้าที่ของการเป็นนักแสดงให้ดีที่สุดนะครับ และหลังจากที่ผมดู The Main Competition ผมรู้สึกว่าหนังมันคือความต่อเนื่องของชีวิตเลย ไว้วันหลังแวมไปค้นเรื่องราวของ The Main Competition มาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ระยะเวลาน้อยเหลือเกินสำหรับการทำคลิป เพราะแวมต้องทำฟิกเสียงต่อ วันนี้ปอก็ได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาในการสนทนากับผู้กำกับเฉิงเอ๋อด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของเทนนิส เขาบอกผู้กำกับเฉิงเอ๋อบอกว่าเป็นนักเทนนิส หรือว่านักสกีในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก แต่ว่าการเป็นนักแข่งรถก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ความสามารถหลากหลายจริงๆนะคะ all rounder ที่แท้ true เป็นสารคดีที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ในตอนนี้สว่างอีปอการสำรวจดินแดนใหม่ การปีนภูเขาหิมะหวังอี้ป๋อก็ได้เล่นสกีนะคะบนยอดเขาสูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่ถึง สี่พัน เมตร ก็ต้องเน้นความกล้าเลยทีเดียวนะคะ เริ่มเล่นสกีที่ระดับความสูง สี่พัน เมตรค่ะจากระดับน้ำทะเล หลังจากที่พิชิตยอดเขาได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะมองผ่านหน้าจอคุณก็ยังรู้สึกได้ถึงความสุขของเขา ทุกร่องรอยของหิมะมันก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็อิสรภาพ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของความท้าทายแล้วก็ความรัก ผ่านการกระทำของหวังอี้ป๋อนั่นเอง ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ ที่ส่วนของความประทับใจ ยังไม่จบนะคะสำหรับ อี พี ต่อไปก็จะมีเรื่องราวอะไรมาให้เราตื่นเต้น เราก็ต้องมารอลุ้นไปด้วยกัน ตอนนี้ตัวอย่างยังไม่มีออกมาในช่วงเวลาที่แวมอัดเสียงอยู่นี้ สิบเก้านาฬิกากับอีก ยี่สิบห้า นาที ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ในช่วงเวลาที่แวมอัดเสียงอยู่เซียวจ้านยังไม่มีอัปเดตอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงส่งกำลังใจให้กับเซียวจ้านเหมือนเดิมจ้านเกิดของเรา กับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะคะ เต๋อเสียนจินจื้ออยู่ที่อีชางมณฑลหูเป่ย และสอบฟิกเสียงของช่อง GuSu Land นะคะ วันนี้แวมก็จะนอนพักเสียง แล้วก็จะเสียงในช่วงวันพรุ่งนี้ Love Lavender รักเธอไม่มีวันหยุดสำหรับ อี พี ที่ห้า รับรองว่าหักมุมอย่างที่สุดแน่นอน ติดตามรับชมรับฟังไปด้วยกันได้นะคะ มีความสุขไปด้วยกันสำหรับคนที่ชื่นชอบเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อทำกันเองดูกันเองนะคะ ฟิกเสียงช่องเราสำหรับค่ำคืนนี้แวมขอให้ทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีและมีความสุขมากๆขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น หลับฝันดีสวัสดีค่ะ